ขอทดสอบยิงปืน
ขอทดสอบยิงปืนครับ
ครับ เดี๋ยวตรวจคำสั่งด้วยนะ เดี๋ยว ตรง หยิบปืน หยิบปืน
ยิงปืน
กระสุนหนึ่งนัดบรรจุตรวจคำสั่งด้วย
กระสุนหนึ่งนัดบรรจุ
นะ เอากระสุน บรรจุเข้าไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวปืนมันลั่น เดี๋ยวระวังนะปืนลั่นนะ ยืน ตัดอาวุธไว้ ตรวจคำสั่งด้วยนะยืนเต็มยิง
ยืนเต็มยิง
ซ้ายพร้อม
พร้อม
ขวาพร้อม
พร้อม
แนวยิงระวัง
เปิดอ้ามใกล้
นั่นแหละ เริ่มยิง